จีนระส่ำหลังถูก EU ประกาศสอบสวนมาตรการอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้าจีน ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับประเด็นใหญ่ของรถยนต์ไฟฟ้าจีนนะครับ ซึ่งล่าสุดในวันที่ 13 กันยาที่ผ่านมา ทาง EU ก็มีการสอบสวน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพิจารณาว่าจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องใช้บทลงโทษทางภาษี ซึ่งมีการเปิดตรวจสอบมาตรการอุดหนุนภาษีรถยนต์ไฟฟ้าของภาครัฐจีน โดยชี้ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการสะท้อนแนวคิดการกีดกันทางการค้า ซึ่งกระทรวงพาณิชย์จีนนะครับออกมาแถลงตอบโต้กรณีนี้หวั่นอาจจะเกิดผลกระทบต่อความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจและการค้าระหว่าง EU กับปักกิ่ง การที่รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนนะครับหลั่งไหลเข้ามาอย่างท่วมท้น อาจจะต้องใช้บทลงโทษทางภาษีเพื่อปกป้องผู้ผลิตยานยนต์ของยุโรป ซึ่งทางจีนมองว่าการสอบสวนที่สหภาพยุโรปเสนอขึ้นมา แท้จริงแล้วก็เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมของตนเอง โดยเอาคำว่าการแข่งขันที่เป็นธรรมมาเป็นข้ออ้าง เปรียบเสมือนพฤติกรรมกีดกันการค้าอย่างโจ่งแจ้ง ส่งผลกระทบและบิดเบือนห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมยานยนต์โลกรวมถึง EU รวมทั้งส่งผลกระทบในแง่ลบทางด้านเศรษฐกิจและการค้าที่ดีระหว่างจีนและ EU อีกทั้งการสอบสวนนี้นะครับยังเริ่มมาจากแนวคิดของคณะกรรมาธิการของยุโรปเอง ไม่ได้มาจากการขอร้องหรือร้องเรียนของภาคอุตสาหกรรม คาดว่าจะมีการบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างจีนและยุโรป จากความไม่สมดุลด้านการค้าและการลงทุนอยู่แล้ว ให้ตึงเครียดมากขึ้นไปอีก ซึ่งปีนี้นะครับจีนส่งออกสินค้าไปยัง EU เพิ่มขึ้นถึง 8.6% คิดเป็นมูลค่าถึง 562,000 ล้านดอลลาร์ ส่วนข้อมูลการนำเข้าสินค้าจาก EU นะครับ จีนได้นำเข้าลดลงอยู่ที่ 7.9% หรือ 285,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากความต้องการสินค้านะครับหรือว่าอุปสงค์ภายในของจีนลดลงทำให้ EU ขาดดุลการค้ากับจีนเพิ่มขึ้นเป็นปีที่ 2 เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน